วันนี้เรามาทำความรู้จักกับภาวะเลือดข้นและภาวะเลือดจางว่าจะส่งผลอย่างไรกับร่างกายเราบ้างค่ะ ภาวะเลือดจางนะคะ เรามักจะเรียกกันว่าภาวะซีด ก็คือภาวะที่ร่างกายสร้างเม็ดเลือดแดงได้น้อยกว่าปกติ โดยตามเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลกนะคะ ได้กำหนดไว้ว่าภาวะโลหิตจางในผู้ชายเนี่ยก็คือผู้ที่มีความเข้มข้นของฮีโมโกลบินน้อยกว่า 13 กรัม per เดซิลิตร ผู้หญิงมีความเข้มข้นฮีโมโกลบินน้อยกว่า 12 กรัม per เดซิลิตร และหญิงตั้งครรภ์มีความเข้มข้นของระดับฮีโมโกลบินน้อยกว่า 11 กรัม per เดซิลิตรค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างผลเลือดจากการตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดมานะคะ เราก็จะเห็นว่าค่าความเข้มข้นของเลือด โดยดูจากตัวฮีโมโกลบินฮีมาโตคริตพบว่าของผู้ป่วยเนี่ยมีปริมาณลดลงมากกว่าค่าปกติค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้ป่วยมีภาวะเลือดจางหรือภาวะซีดค่ะ กลับกันถ้าผู้ป่วยรายนี้พบว่าความเข้มข้นของฮีโมโกลบินมากกว่า 16 หรือ 16.5 กรัม per เดซิลิตร ก็จะแปลว่าผู้ป่วยมีภาวะเลือดข้นค่ะ อาการของภาวะเลือดจาง ก็มีอาการได้หลากหลายตั้งแต่ความรุนแรงน้อยถึงรุนแรงมาก ผู้ป่วยบางรายอาจจะมีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ใจสั่น มีเล็บเปราะเล็บบาง ในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงอาจจะถึงขั้นช็อกและหมดสติไปได้ค่ะ การรักษาภาวะเลือดจางนั้นขึ้นอยู่กับสาเหตุของการเกิดภาวะเลือดจางค่ะ เช่นในบางรายที่เราตรวจพบว่าภาวะเลือดจางเกิดจากการขาดธาตุเหล็ก แพทย์ก็จะให้ธาตุเหล็กเสริมเข้าไป ในบางรายที่มีอาการซีดรุนแรงหน้ามืดเป็นลม อาจจะจำเป็นต้องได้รับการรักษาด้วยการให้เลือด หรือให้ธาตุเหล็กทางหลอดเลือดดำค่ะ นอกจากภาวะเลือดจางที่มีผลกับร่างกายเราแล้ว ภาวะเลือดข้นก็มีผลกับร่างกายเราเช่นกันค่ะ โดยภาวะเลือดข้นหรือภาวะที่ร่างกายมีการสร้างเม็ดเลือดแดงเยอะกว่าปกติ อาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนทางระบบหัวใจและหลอดเลือดตามมา เช่นภาวะสโตรกหรือหลอดเลือดหัวใจขาดเลือดได้ค่ะ แนวทางการรักษาภาวะเลือดข้นนะคะ หลักสำคัญก็คือการทำให้ความเข้มข้นของเลือดลดลง ซึ่งหลักๆ สามารถทำได้ 2 วิธีด้วยกัน 1 ก็คือการถ่ายเลือดออกค่ะ ซึ่งคล้ายๆกับการบริจาคเลือด อันที่ 2 ก็จะรักษาโดยการให้ยาลดเม็ดเลือด ซึ่งเป็นยาเคมีบำบัดชนิดอ่อนๆ เพื่อลดปริมาณเม็ดเลือดแดงที่สร้างขึ้นมาค่ะ ในการรักษานะคะ ผู้ป่วยบางรายอาจจะต้องรับประทานยาลดเม็ดเลือดไปตลอด หรือต้องมีการถ่ายเลือดเป็นระยะระยะอาจจะทุก 1 สัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์ โดยที่เราต้องการให้ความเข้มข้นลดลงที่น้อยกว่าระดับ 45%ค่ะ